เฮ้ยเข้านานจังอะ
มึงเห็นเปล่าไอ้เฮเฮตะหลิวอะ ไอ้เฮสามตา เชื่อกูเชื่อกู
เออ
ไอ้เฮมันตาแรกกูก็แรงอย่างนี้แหละ
แต่พี่
น้องก็บอกอยู่ไอ้เบค
เน็ตครบนะ
ไอ้เบคครบเบคกูตาบอด
กูก็เออ
โอ้ยแอะ
เน็ตบอกเพื่อน
เออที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 เดี๋ยวครบจะตายใกล้ตายแล้วครบใกล้ตายแล้วพี่มันต้องล่า
อ้าวชิบหายแล้ว
เอ้ย
I have ultimate man we can go B
เจเจโดนนะ
มาติดแล้วพี่
ของ
initiated
โดนโดนโดน
รอ ทีทีตัวท้ายทีทีตัวท้าย
โอ้โห เฮ้ยตกใจตกใจ
แรงแรง
ตกใจดิสัตว์กูดุ้งเลย
เฮ้ย
เจนตัว
อืมแม่งน่าโกงกระสุนปืนอีกเลย
เอ๊แป๊บหนึ่งนะ แอบไปเห็นจับปิดภาพศูนย์หกสอง
ฮัลโหล
ไม่นี่ไงทีมทีมเดมฮอตไลน์อะ you know
อ๋อ
ฮัลโหลแมน
อ๋อต้องมีคนหนึ่งตลอดใช่ไหม
เออมันต้องมีมันต้องมี
ผมเข้าใจแล้ว
รอก่อนห้าตัว
หนึ่ง
นี่ไง
สอง
นี่ไง
สอง
มันมีอันตีเหรอเฮ้ยแซมแซม
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โห
ไอ้ที่ชอบเล่นกับใจ เดี๋ยวกูไปขอไลออดให้ให้บัฟระยะวาป่ะเบแซม ช่วยด้วย
โอ้ย กลางกลางกลาง
มาตัว
Sheriff กลาง Sheriff
ยังอยู่กลางอยู่ ละ
เออมันยิงไปเยอะอยู่นะ
นี่ไง
โอ้โห
เออ
เพื่อนกู พระบุตรพระจิตพระธิดา
โอ้ยยิงยิงกูอย่างคมเลย
ได้เป็นโรคสมใจแล้วพี่กูเอาพี่ไป
โอ้ย
โควางโควาง
เฮ้ย
เอ้ย
พี่รู้ตายแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง
ก็จริง
ใต้ตีนใต้ตีน
เฮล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 
นอกนอก
ใต้เท้า
เฮ้ยอยู่อยู่เฮลคู่เฮลคู่
หกสี่เหรอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย
เฮ้ย
สวย
พี่ เฮ้ยทำไมมันเข้าว่าจังอะ
โดนยิง
แย่แล้ว โอ้ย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 
อ้า ว สี่
เฮ้ย
โอ้
จะบอกว่าผมอยาก
แซมแซม
มันหลบไปเร็วจัง
สู้ แย่แล้วพี่
แซมเมื่อกี้เห็นทุกอย่างแล้วเพื่อน เอ้ากูได้
เอ้า
โอ้โห
อ้าวชิบหายแล้ว
going B มันใช้สมองทุกส่วนของมันแล้วพิมพ์ออกมาแล้วละครบจัดเบค
พี่กูบายสวยจัด
อุ้ยปอสวยอุ้ยปอ
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย อะไรกูยังวิ่งอยู่เลย
ไป
<laughs> เกมนี้มันแปลกไปแล้วอ่ะ
เหี้ยพี่
มันวางของอยู่ข้างใน
อ๋ออ๋ออ๋อ
บน เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
พอลอาเท
สบายสบาย
เหี้ยไม่ได้เสมอ
นิส โอ้แมน บอลใต้ตีนเราไป
เป็นไปได้
รอกูหน่อยรอกูหน่อย
เจนนะ
เฮ้ย
โอ้ยตายเฮ้ยสวยสวย
เฮีย <laughs> คุณเชียร์
เฮ้ยกูดูว่ามัน line up แล้วมันเอาไปหมดเลยแล้วนะ
มันเห็นมึงบนขามึงน่าจะบังมันนะ <laughs> กูตกใจมันกำลังแบบฮือฮือฮือขึ้นมา โดนไหมโดนไหมสแกนก่อนสแกนก่อน
อ่า
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สองตัว
เฮ้ยกระสุน
ประตูตัวประตูตัวประตูโดนแท็ก
ตาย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 
กระสุนครบแล้ว
ตันกับมิด
ตายกูเหอะเฮีย
บรรจง ตัว ตัวบรรจงเต็มบรรทัด โอ้โห
อีกตัวอีกตัวตรงนี้ตรงนี้ไม่ระวังระวังอย่าเข้าอย่าเข้าไป อ๋ออ๋อเฮีย
โอ้ย
เฮียท่าไม่เหมือนถือช็อตตี้อ่ะกูเลยกูเลยกลัว เฮ้ยใครเนี่ย
เอ้า
Enemy remaining.
<laughs> กูเจอใครไม่รู้ นี่ไงบ้านมันเสียงดังเปล่า โอ้
One enemy remaining.
โอ้ วางแล้วอันติโอ้โห
โอ้ยในท้ายพี่
มีหลังก็
สว่าอยู่อีกตัวเนี่ยเฮ้ยมาแล้วหลัง
One enemy remaining.
หลังหลังตัวท้าย
เฮ้ยผมโลพี่
ตัดตัดตัด
เดี๋ยวไปคอยได้เดี๋ยวไปคอยได้
อุ้ยสิบห้าเฉยเลยเบาจังนะ
ผมโลผมโลครับผมโลครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยอู้ยิงทะลุไปดิกล่องแม่งไม่ทะลุ
Spike down B.
โอ้ย
ไม่บอกเลยตรงนี้ครับ
อ๋อมาแล้วเหรอ
โดนหน้าแข้งไปสองบีโล่งแล้วปอ
One enemy remaining.
ยังไม่เคลียร์
บี โล่งแล้วโล่งแล้ว
อ๋อลงแล้วเหรอ
ไม่ได้บอกว่า <laughs> ไม่ได้บอกว่าโล่งไหมโล่งแล้ว
กูดีว่าลง ไม่ได้โดนเลย
ซ้าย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 
ไปสบาย สบายสบายสบายบอกแล้ว
เฮ้ยกูเห็นกูเห็นไฟ
ซ้ายมึงพี่ผมโลมาก
Last player standing.
เดี๋ยวเนี่ย
One enemy remaining.
Footwork footwork
จะจะช็อกดาบตอนไหน
footwork footwork บอกแล้ว footwork เพื่อนกูไม่ของจริง
อืมกูเล่นอยู่ไงแทดแทดแทดแดดแดด เฮ้ย
โอ้ยหลัง
นี่ไงคม ตึง
ขออนุญาตถอดนะคะ
ดีมดีมน้อง เดี๋ยวก็โดนอีก
เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ
หนึ่ง เกณฑ์ชุมชนเด้งขึ้นมาอีกเอ้านอกจาก เอ ไอ มันจะ
พี่ก็มาดิปานามา
เอ้ยเอาเอาเหรอ
โอ้ย เดี๋ยว
เขาเสียงไม้เม็ดเนสได้ดิม
บีมาเพื่อนบีมาบีมา
อย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับผมเบสโอปป้า
อยู่นี่บอมดับ
Enemy remaining.
ตัวตัว
เอ้าโห
ควัก
เพื่อนกูกำลังควักออกมาแหละลูกตา แซมรู้แล้วทำไมคลิปบอกมึงถึงพัง
มีมีมี
วิทมี
เราไปกินตอนสี่โมง
สัตว์ประจำ
ห้องตากูแถบได้เฮียมาก
เฮ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแชมป์
กลางไปตรงประตู
เอาละเจ็บเอาละเจ็บเอาละ
ย้ายขึ้นย้ายเข้ามาเพื่อน
โอเค
มาร์เก็ตกับเมน
One enemy remaining.
ไป
สวย
One enemy
โอ้
โอ้โห
remaining.
จับ โมให้ก่อนไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้สัตว์
Like you could stop me.
อ้าวสไปร์แมน
Come on baby.
Oh my god.
เฮ้ยเมนตัวหนึ่งนะเจ็ด
โอเคแมน
เฮ้ยตามเธอ
เฮ้ยกลับกลับน้องกลับ
โอ้โหชาว
ทำอะไรวะน่ะ น้องชอบคนทะเลนแต่น้องชอบคนเต้นละบัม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 บาลาลาลาบัมบัม บัมบัมบัมบาลาบัม
ห้ามไม่ได้ต้องขอโทษ
มีตอนนี้กันโตไปกันใหญ่แล้วลงไปดี
มึงไม่เห็นเลย เสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงชายหาด
ดีใจหรือเปล่า
อย่ามา
สองสองสอง
ครบเลย
และกูเอ็ด
One enemy remaining.
แต่ตะกี้บอกมา
One enemy remaining.
This time I like you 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 like a big day เอ้ยผิดด้าน like a big day you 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 เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ก่อนเลย สักอย่างก็ได้
เดียวเท่านั้น
จังหวะ
ประมาณนี้อวดแค่นี้พอ ไอ้พวกนี้มันแพ้มูนวอลพวกนี้แพ้มูนวอล
อโรตีอาแผงกายาอันนี้สายขาอันนี้สาย
เฮ้ย
อโรตีอแผงโกงโกงอันนี้สายลงอันนี้สายคา
โอเคกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เรียบร้อยไป ตาย ลิงสองลิงสอง
เก็บมันซะ
เกือบไหมเกือบ
จีจี
Attackers win.
เองก็ไม่ฝีดีไม่เบา ดูติ๊กตอกมากไปไอ้ไป
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนเมื่อเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากขอแค่ให้เธอ
ตอบเลยได้ไหม
ตอบฉัน
เอาอีก
ก่อน
ว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
มันคิดถึง รอเธอกลับมา
Power nap โอเค
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอยาก